<laughs> มาเป็นอสูรเถอะนะ
ไม่
มาเป็นอสูรด้วยกันเถอะ
ไม่
มาเป็นผัวข้าเถอะ
ต้องแบบนี้สิ
Kyoiuro มาเป็นอสูรด้วยกันเถอะ
ไม่ไม่ชอบหน้ามึง
สมัครตอนนี้จะได้คูปองส่วนลดร้านซักรีดตลอดปีเลยนะ
ไม่เอา
มีรถรับส่งไปทำงานถึงที่ด้วยนะ
มีขาเดินเองได้นะ
ถ้างั้นฉันยกโบนัสของฉันให้นายเลยมาเป็นอสูรกันเถอะ
ไม่เป็นไรขอบคุณ
แต่มีข้าวหน้าเนื้อแจกฟรีเป็นอาหารเที่ยงด้วยนะ
มาอ๋อ ขอลองชิมก่อนตัดสินใจได้มา
นี่ตะเกียบ
อร่อย
งั้นมาเป็นอสูรกัน
ไม่
เรนโงคุซัง นี่ Kyoiuro นายไม่คิดจะมาเป็นอสูรจริงๆหรอ มันดีมากๆเลยนะ การเป็นอสูรน่าสุดยอดมากเลยล่ะ ไม่เชื่อนายดูตรงนี้สิ เนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย สิทธิประโยชน์ของการเป็นอสูรน่ะ นี่มันดีสุดยอดเลยนะ ไม่ว่านายจะบาดเจ็บสาหัสขนาดไหนก็สามารถรักษาได้ภายในพริบตาเลย
ถ้าไม่หยุดพูด จะฟาดแล้วนะ
ไม่ใช่แค่นั้นนะไม่ใช่แค่นั้นนะ เวลานายโดนแดดนะนายก็จะหายเป็นผุยผงทันทีเลยล่ะสุดยอดไปเลยใช่ไหมล่ะ
ยัง ยังจะขายต่ออีก
<laughs> นี่นี่นี่ลองเถอะนะ แกไม่มีสิทธิ์มาชวนคุณเรนโกคุไปเป็นอสูร กูไม่น่าชวนมึงมาเป็นอสูรเลยว่ะเรนโกคุ
ทำไมวะ
ตั้งแต่ทุกคนไปดู The Movie พวกมันก็เปลี่ยนกูเป็นพนักงานขายตรง